สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ พบกับครูนาเช่นเคยกับรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการบวกจำนวน 2 หลักกับ 1 หลักที่ผลบวกไม่เกิน 100 ไม่มีการทด ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ โจทย์นะคะ ที่มีจำนวนการบวกที่มีจำนวน 2 หลักกับ 1 หลัก ที่ผลบวกไม่เกิน 100 ไม่มีการทดจำนวน 2 หลักกับ 1 หลักก็คือ 56 บวก 2 ที่ผลบวกไม่เกิน 156 บวก 2 เท่ากับ 58 ไม่มีการทดนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรก 54 บวก 3 เท่ากับสี่เหลี่ยม โดยครูนะคะจะใช้การนับต่อนะคะ นับต่อจาก 54 หรือ 3 คะเราจะใช้การนับต่อจากจำนวนที่มากกว่านะคะ เพราะว่าง่ายและเร็วนะคะนักเรียน ครูจะนับต่อจาก 54 ทีละ 1 ไปกี่ครั้งคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนไป 3 ครั้งนั่นเองค่ะ จะได้ว่า 55 56 57 ดังนั้นนะคะ 54 บวก 3 ก็จะได้คำตอบเป็น 57 นั่นเองค่ะนักเรียนต่อไปเรามาดูข้อ 2 กันเลยนะคะ โจทย์มีว่า 42 บวก 5 เท่ากับสี่เหลี่ยม นับต่อจาก 42 หรือ 5 คะนักเรียน ครูบอกเมื่อกี้ก็คือ ต้องนับต่อจากจำนวนที่มากกว่า เพราะว่าจะได้ง่ายและเร็วนะคะ ใช่ไหมคะดังนั้นนับต่อจาก 42 ทีละ 1 ไปกี่ครั้งคะ ใช่แล้วค่ะ ไป 5 ครั้ง เพราะว่า 42 บวก 5 จะได้เป็น 43 44 45 46 และ 47 ดังนั้น 42 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 47 นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันเลยนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า 34 บวก 4 เท่ากับสี่เหลี่ยม โดยครูนะคะจะใช้แผ่นตาราง 34 นะคะ ก็คือแผ่นตาราง 10 3 แผ่นนะคะ และแผ่นตารางหน่วย 4 หน่วยนะคะ ก็จะได้ 34 และ 4 นะคะ ครูก็จะใช้นะคะ แผ่นตารางหน่วยนะคะ แทน 4 นะคะ 4 หน่วยนะคะ หรือ 4 แผ่น โดยครูนะคะจะแยก 34 เป็นส่วนย่อยนะคะ ก็จะได้เป็น 30 กับ 4 ครูนะคะจะใช้ขั้นที่ 1 ก็คือ 4 บวก 4 นักเรียนคิดว่า 4 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่คะ งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ดังนั้น 4 บวก 4 เท่ากับ 8 ขั้นที่ เราจะใช้ 30 นะคะ แผ่นตารางนะคะ 10 นี้นะคะ บวกกับ 8 นะคะ นักเรียนคิดว่า 30 บวก 8 ได้เท่าไหร่คะ งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ 30 8 ก็คือแผ่นตาราง 10 ก็คือ 30 31 32 33 34 35 36 37 38 ดังนั้น 34 บวก 4 จะเท่ากับ 38 นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อที่ 4 ข้อที่ 4 53 บวก 6 เท่ากับสี่เหลี่ยม 53 นะคะ ครูจะใช้แผ่นตาราง 10 นะคะ 5 แผ่นนะคะ แทน 50 แล้วก็แผ่นตารางหน่วย 3 แทนจำนวน 3 นะคะ บวก 6 ครูจะใช้แผ่นตารางหน่วย 6 แผ่นนะคะ แทน 6 53 แยกเป็นส่วนย่อยได้ว่า 50 กับ 3 ขั้นที่ 1 6 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 6 บวก 3 ก็คือ เรามานับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดังนั้น 6 บวก 3 เท่ากับ 9 ขั้นที่ 2 เรานำ 50 ตรงนี้นะคะ 50 ตรงนี้บวกกับ 9 ตรงนี้นะคะ ได้คำตอบก็คือ 59 นั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้น 53 บวก 6 เท่ากับ 59 ต่อไปเรามาดูสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ การหาผลบวกของจำนวน2หลักกับจำนวน1หลัก อาจใช้การนับต่อหรือใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม ต่อไปเรามาดูภาระงานในวันนี้ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือเรียนแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ หน้า 93 94 และ 95 สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย